ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ พบกับกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะพาน้องๆหนูๆนะครับ พบกับแนวข้อสอบเตรียมสอบเข้า ม.สี่ นะครับ ในโรงเรียนดังๆทั่วประเทศ หรือโรงเรียนประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ ในวันนี้ก็ยังเป็นแนวข้อสอบเรื่องที่หนึ่งนะครับ EP หนึ่ง อัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ เป็นข้อที่ห้านะครับ ไปพบกับแนวข้อสอบข้อนี้กันเลยนะครับ ครับก่อนที่จะพบกับแนวข้อสอบนะครับ มาทบทวนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตรีโกณมิติเพิ่มเติมซะก่อนนะครับ ในการที่จะนำไปทำข้อสอบนะครับ ตัวแรกนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ คือคำว่า cosec A นะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วน sin A นะครับ ในบางครั้ง cosec A ก็เขียนตัวย่อเป็น ซี เอส ซี ก็หมายความว่า cosec A นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วน sin A ตัวที่สองครับ sec A เท่ากับเศษหนึ่งส่วน cos A ตัวที่สามครับ cos A เท่ากับเศษหนึ่งส่วน tan A เราจะพบว่าทั้งสามตัวนี้จะเป็นส่วนกลับนะครับของตัวที่เรารู้จักตัวหลักที่เรารู้จักคือ sin A cos A และก็ tan A ใช่ไหมครับมัน cosec A ก็คือส่วนกลับของ sin A sec A ก็คือส่วนกลับของ cos A แล้วจะ cos A ก็คือส่วนกลับของ tan A เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ sin รู้ cos รู้ tan เราก็สามารถหาเจ้า cosec sec และก็ cos ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ตัวที่จะให้เพิ่มเติมก็คือตรีโกณเอกลักษณ์ครับ ก็คือ sin กำลัง สอง a บวก cos กำลัง สอง a เท่ากับหนึ่งครับ นี่เรียกว่าตรีโกณเอกลักษณ์ ทีนี้เราจะมาแปลงค่าตรีโกณเอกลักษณ์นี้เป็นตรีโกณเอกลักษณ์เพิ่มเติมครับ โดยนำ sin กำลัง สอง a ครับไปหารก่อนครับนำ sin กำลัง สอง a ไปหารแถบสีเหลืองตรีโกณเอกลักษณ์นี้นะครับ ทุกตัวนะครับหารทางซ้ายและทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำ sin กำลัง สอง a หารด้วย sin กำลัง สอง a มันก็ได้หนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับ cos กำลัง สอง a ถูกหารด้วย sin กำลัง สอง a มันก็คือ cos กำลัง สอง a นะครับและเท่ากับขวามือครับเศษหนึ่งส่วน sin กำลัง สอง a มันก็คือ cosec กำลัง สอง a นั่นเอง ตามที่ให้ไว้ในแถบสีเขียวนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายเทสมการให้มันเป็นหนึ่งนะครับ โดยนำ cos กำลัง สอง a ครับไปลบออกจาก cosec กำลัง สอง a ก็จะได้ cosec กำลัง สอง a ลบ cos กำลัง สอง a เท่ากับหนึ่งนะครับ นี่เป็นตรีโกณเอกลักษณ์เพิ่มเติมใน ที่เรากล่าวไว้นะครับ เป็นสองตัวแล้วนะครับที่เราได้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำ cos กำลัง สอง a ไปหารแถบสีเหลืองในตรีโกณเอกลักษณ์ในบรรทัดที่สองเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำไซน์กำลัง สอง a หารด้วย cos กำลัง สอง a มันก็คือ tan กำลัง สอง a นั่นเอง บวกด้วย cos กำลัง สอง a เมื่อถูกหารด้วย cos กำลัง สอง a มันก็คือหนึ่งนั่นเองเท่ากับขวามือครับหนึ่งเมื่อถูกหารด้วย cos กำลัง สอง a มันก็คือ sec กำลัง สอง a นะครับตามที่กล่าวไว้ในแถบสีเขียวชัดเจนนะครับ จากนั้นเราก็จะถ่ายเทสมการให้มันเป็นหนึ่งครับ โดยนำ tan กำลัง สอง a ไปลบออกจาก sec กำลัง สอง a ครับได้ sec กำลัง สอง a ลบ tan กำลัง สอง a เท่ากับหนึ่งนี่ก็จะเป็นตรีโกณเอกลักษณ์นะครับที่น้องๆหนูๆจะต้องนำไปใช้นะครับมีสามตัวแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแถบสีเหลืองที่เราเรียกว่าตรีโกณเอกลักษณ์นะครับ ครับคราวนี้เราไปพิจารณาโจทย์กันเลยนะครับถ้ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับมี tan A เท่ากับ cos กำลัง สอง บี คูณกับในวงเล็บ tan A บวก tan B แล้ว สามลบสอง cos กำลัง สอง บี หารด้วย cos กำลัง สอง เอ บวกด้วย cos กำลัง สาม บี ส่วนด้วย sin B บวกด้วย cos กำลัง สาม เอ ส่วนด้วย sin B ลบด้วย sin กำลัง สอง เอ ส่วนด้วย sin กำลัง สอง บี มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับให้ choice เลือกมาสี่ choice เช่นเดิมนะครับตัวเลือกที่หนึ่งตอบหนึ่งตัวเลือกที่สองตอบสองตัวเลือกที่สามตอบสามตัวเลือกที่สี่ตอบสี่อย่างนี้นะครับไปพิจารณากันเลยนะครับนำอัตราส่วนตรีโกณมิติที่กำหนดให้มาแก้ปัญหานะครับในการแก้ปัญหานะครับก็คือจัดอยู่ในรูปของตรีโกณเอกลักษณ์จำได้ไหมครับตรีโกณเอกลักษณ์เป็นยังไงครับก็คือในรูปของรูปตรีโกณยกกำลังสองนั่นเองนะครับไปพิจารณากันเลยนะครับจาก tan A เท่ากับ cos กำลัง สอง บี คูณในวงเล็บ tan A บวก tan B นี่คือโจทย์ ถามนะครับที่กำหนดมาให้นะครับนี่คำว่ามีมี tan A เท่ากับ cos กำลัง สอง บี คูณด้วย tan A บวก tan B นี่คือโจทย์กำหนดมาให้นะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับก็แจกแจงเข้าไปเลยนะครับนำ cos กำลัง สอง บี คูณเข้าไปในวงเล็บครับตัวแรกคูณกับ tan A ครับจากนั้นนำ cos กำลัง สอง บี บวกคูณเข้าไปกับ tan B ครับเห็นไหมครับอย่างนี้เราดูฝั่งซ้ายมือครับมี tan A ชุดไหนมี tan A ครับจับกลุ่มมาไว้ด้วยกันก็จะได้ tan A ลบ cos กำลัง สอง บี ลบ tan A เห็นชัดไหมครับ จากนั้น เราไปดูฝั่งขวามือครับ cos กำลัง สอง บี tan B tan B ก็คือ sin B ส่วน cos B ครับจังหวะอย่างนี้เปลี่ยนรูปเลยนะครับเปลี่ยนรูปเจ้า tan B นั่นเองเปลี่ยนจาก tan B เป็น sin B ส่วน cos B เพื่อที่จะนำ cos B ไปตัดกับ cos กำลัง สอง บี นั่นเองชัดเจนนะครับ ครับจากที่เราได้นะครับ tan A ลบ cos กำลัง สอง บี คูณ tan A เท่ากับ cos กำลัง สอง บี tan B tan B ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น sin B ส่วน cos B นะครับดูฝั่งซ้ายมือก่อนครับ tan A ลบ cos กำลัง สอง บี tan A ตรงนี้ดึง tan A ออกก็คือแจกแจงนั่นเองเมื่อ tan A เมื่อดึงออกไปตัวแรกจะเหลือหนึ่งนะครับตัวหลังก็จะเหลือ cos กำลัง สอง บี นั่นเองชัดเจนนะครับจากนั้นฝั่งขวามือนะครับ cos B ที่เป็นตัวหารตัดกับ cos กำลัง สอง บี ที่เป็นตัวเศษก็จะเหลือ cos B หนึ่งตัวคูณกับ sin B นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับ ในวงเล็บนะครับหนึ่งลบ cos กำลัง สอง บี ตรงนี้ที่คูณกับ tan ตรงนี้มันก็คือ sin b กำลังสอง sin กำลัง สอง บี นั่นเองจำได้ไหมครับคือตรีโกณเอกลักษณ์แล้วถ้าเราต้องการแต่ sin กำลัง สอง บี เราก็จะนำ cos กำลัง สอง บี ไปลบออกจากหนึ่งนั่นเองชัดเจนนะครับฝั่งขวามือเท่ากับ cos b sin b ลอกลงมาเลยนะครับจากนั้นเราจัดรูปใหม่นะครับก็คือนำ sin b หารตลอดนะครับเพิ่มฝั่งซ้ายมือ sin b sin กำลัง สอง บี มี sin กำลัง สอง บี มี sin b อยู่สองตัวเพราะก็ต้องตัดไปหนึ่งตัวเหลือตัวหนึ่งขวามือครับ sin b ถูกตัดไปแล้วเหลือ cos b ตัดแล้วคืนเป็นหนึ่งนะครับ sin b ตัด sin b เป็นหนึ่งคูณกับ cos b ได้ cos b อย่างนี้สรุปนะครับเราต้องการ tan A เท่ากับ cos b ก็นำ sin b ไปหารเลยนะครับตรงนี้ อ่า tan A เท่ากับ cos B ส่วน sin B มันก็คืออะไรครับ อ่า tan A เท่ากับ cos B นั่นเองเพราะ cos B ส่วน sin B มันก็คือ cos B cos B ก็คือส่วนกลับ ของ tan B นั่นเอง ชัดเจนนะครับ เพราะตรงนี้เราสรุปได้เลยนะครับว่าการที่ tan A กับ cos B มันจะเท่ากันได้นั้น A กับ B มันต้องเป็นมุม สี่สิบห้า องศา ชัดเจนนะครับ เพราะ cos B มันก็คือเศษหนึ่งส่วน tan B นั่นเอง ชัดเจนนะครับ ตรงนี้สรุปได้เลยนะครับว่าการที่เจ้า tan A เท่ากับ cos B เมื่อไรได้มุม A กับมุม B เท่ากัน และต้องเป็นมุม สี่สิบห้า องศาด้วยนั่นเองนะครับ เราก็จะไปแทนค่าในโจทย์ที่เราต้องการเลยนะครับ ครับเมื่อเราได้ค่า A และค่า B แล้วนะครับ เราก็มาแทนลงในโจทย์เลยนะครับ จากสามลบสอง cos กำลัง สอง B ทั้งหมดหารด้วย cos กำลัง สอง A นะครับ ตอนนี้ B ก็คือมุม สี่สิบห้า องศา A ก็คือมุม สี่สิบห้า องศานะครับ แทนลงไปทุกตัวเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เท่ากับสามลบสอง cos กำลังสอง สี่สิบห้า นะครับ เปลี่ยน B เป็น สี่สิบห้า องศา ทั้งหมดหารด้วย cos กำลัง สอง A ก็เปลี่ยน A เป็น สี่สิบห้า องศาเช่นเดียวกันนะครับ ชุดถัดไปนะครับ cos กำลัง สาม B ก็กลายเป็น cos กำลัง สาม สี่สิบห้า ทั้งหมดหารด้วย sin B ก็คือ sin สี่สิบห้า องศา บวกด้วย cos กำลัง สาม A ก็คือ cos กำลัง สาม สี่สิบห้า องศานั่นเองนะครับ ทั้งหมดหารด้วย sin B ก็คือ sin สี่สิบห้า องศา ลบด้วย sin กำลัง สอง A ก็คือ sin กำลัง สอง สี่สิบห้า องศา ทั้งหมดหารด้วย sin กำลัง สอง B ก็คือ sin กำลัง สอง สี่สิบห้า องศานั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ดูในชุดแรกกันก่อนนะครับสามลบสอง cos กำลัง สอง สี่สิบห้า เราก็จะไปหามุม สี่สิบห้า องศานะครับ cos สี่สิบห้า คือใครครับ cos สี่สิบห้า ก็คือหนึ่งส่วน root สองใช่ไหมครับหนึ่งส่วน root สองเมื่อยกกำลังสองมันก็ได้หนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ มันก็ได้สามลบสองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ชัดเจนนะครับ ทั้งหมดหารด้วย cos กำลังสอง สี่สิบห้า มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองตามที่กล่าวไว้แล้วนะครับ ไปดูชุดที่สองนะครับ cos กำลังสาม สี่สิบห้า หารด้วยไซน์กำลังสามหารด้วยไซน์สี่สิบห้าองศานะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยน cos กำลังสาม สี่สิบห้า เป็นไซน์กำลังสาม สี่สิบห้า ได้นะครับ เพราะ cos สี่สิบห้าเท่ากับไซน์ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ cos สี่สิบห้าองศาเท่ากับไซน์สี่สิบห้าองศา ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ บวกด้วย cos กำลังสาม สี่สิบห้าองศา ส่วนด้วยไซน์สี่สิบห้าองศา ตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนไซน์เป็น cos ได้ไหมได้ครับ เปลี่ยนตัวหารเลยครับ เปลี่ยนจากไซน์สี่สิบห้าเป็น cos สี่สิบห้า ลบด้วยไซน์กำลังสอง สี่สิบห้าหารด้วยไซน์กำลังสอง สี่สิบห้า ตรงนี้ค่าเดียวกันเท่ากันหารกันก็เป็นหนึ่งนั่นเอง ชัดเจนนะครับ คำนวณในชุดแรกอีกเช่นเดิมนะครับสามลบสองคูณในวงเล็บหนึ่งส่วนสองนำหนึ่ง สองคูณสองก็เหลือหนึ่งนะครับหนึ่งลบออกจากสามเหลือสองใช่ไหมครับสองหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองก็เปลี่ยนหารเป็นคูณก็คูณด้วยสองส่วนหนึ่งคำตอบก็คือสี่นั่นเองชัดเจนนะครับ ชุดถัดไปนะครับไซน์กำลังสาม สี่สิบห้าหารด้วยไซน์สี่สิบห้าก็หมายว่ากำลังสามถูกตัดด้วยกำลังหนึ่งก็เหลือกำลังสองนั่นเองก็ตอบไซน์กำลังสอง สี่สิบห้าไซน์กำลังสอง สี่สิบห้ามันก็คือ cos กำลังสอง สี่สิบห้านั่นเองนะครับก็คือหนึ่งส่วน root สองยกกำลังสองก็ได้หนึ่งส่วนสองนั่นเอง ชัดเจนนะครับ cos กำลังสาม สี่สิบห้าหารด้วย cos สี่สิบห้ามันก็คือ cos กำลังสามหารด้วย cos กำลังหนึ่งก็เหลือ cos กำลังสอง สี่สิบห้า cos สี่สิบห้าก็คือเศษหนึ่งส่วน root สองเมื่อยกกำลังสองก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับตรงนี้ก็ลบด้วยหนึ่งตัวสุดท้ายเราจะคำนวณนะครับหนึ่งส่วนสองบวกสองก็คือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็เป็นศูนย์ก็จะเหลือสี่ตัวเดียวเป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเองชัดเจนนะครับสรุปข้อสอบชุดนี้ก็ตอบสี่ครับ ครับจากโจทย์ที่กำหนดมาให้นะครับมีค่าเท่ากับเท่าใดก็จะมีค่าเท่ากับสี่ตรงกับช้อยเลือกที่สี่ด้วยนั่นเองเป็นไงครับแนวข้อสอบชุดนี้นะครับก็คงจะไม่ยากสำหรับน้องๆเกินไปนะครับอย่าลืมนะครับในการแปลงค่านะครับใช้ตรีโกณเอกลักษณ์นะครับไซน์กำลัง สอง เอ บวก cos กำลัง สอง เอ เท่ากับหนึ่งนะครับจากนั้นก็ถ่ายเทสมการว่าเราต้องการไซน์หรือต้องการ cos นั่นเองและที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับเจ้า tan A เท่ากับ cos B ตรงนั้นนะครับการที่มันเท่ากันได้นะครับมุม A กับมุม B เท่ากันได้เพราะมุม A ต้องเป็นสี่สิบห้าองศานั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับ ครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในตอนต่อๆไปนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนละแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอฝากคำคมไว้นะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับก็คือเตรียมสอบเข้า ม.สี่ นะครับในเรื่องที่สองก็คือ อี พี สองนะครับเป็นข้อที่หนึ่งเลยนะครับ